สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถามเสี่ยงอนนะครับเพิ่นแม่นเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นฝันดีบ่ มาถามเพิ่นเด้อแนวทางของวันที่ 16 กันยาที่ฮอดนี้นะครับเนาะ
บ่จักซื้อช่องจักบ่
นะครับมารับชมรับฟังกันได้นะครับเด้อ
บ่ได้เบิ่งเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อของเสี่ยเอกพารวยครับผม สวัสดีคร
สัวัสดีครับเสี่ยครับ
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทั่วประเทศเด้อ
ครับ
ครับครับ
ครับ
มาติดตามเสี่ย
อันนี้ก็คือเสี่ยงวนนะครับผม อันนี้ฝันเกี่ยวกับตัวใดเนาะ
ก็ว่าเพิ่นฝันเนาะ
แต่ฝัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้ ให้เบิ่งอันซุ่มเลขคำนวณซะก่อนเนาะ
ครับผม
เลขฝันนี่ค่อยคุยกัน
ครับครับ
ครับ
นี่คือเลขครับคำนวณซื้อไว้นี่
ครับผม
แต่มี
ชุด4ใบ
มีตัวนี้
278นะครับผม
อันนี้เลขเสี่ยงวันเพิ่นคำนวณเนาะครับนี่เนาะ
ครับผม
นี่คือคำนวณได้ครับ
คำนวณออกมาเลข หลังจากหวยรัฐบาลออกมาแล้วก็คือจะคำนวณได้เลย
ครับผม
คือเสี่ยงวนนี่เพิ่นคำนวณเขาทุกงวดนะครับเด้อ
ครับ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ออกอากาศทุกเที่ย
บ่ได้ออกอากาศเพิ่นเป็นท่องหลังพระนะเพิ่นอยู่ผู้เดียว
ครับ ครับเราจะรวยไปด้วยกัน
ครับ เราจะบัดนี้เราเสียด้วยไปด้วยกัน ครับ
<laughs>
หมดเวลาแล้วท่านว่า
ครับผม
หมดเวลาจะเปิดเผย
หมดเวลาเปิดเผยแล้ว
ตัวตนแล้ว
ครับ
ว่า FC คันมากก็ตามเด้อ
ครับ
ครับ
คันบ่มากก็ผ่าน
ครับ
ไป
ครับ
เขา
เยี่ยม
ฝันไปนอนนี่มื้อนี้
ฟันอ้ายนี่ฟันเสียนี่เขาคุ้งวันบ่จ้ะ
มือขึ้น ว่าเพิ่นคันฝันก็เข้าผู้งวดแล้วคันฝัน
อืมครับ
ฝันเกี่ยวกับรถกับเขาเรียกรถ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย บ่ได้ฝันเกี่ยวกับรถ
อืม
ฝันเกี่ยวกับน้ำท่วมทุ่งท่วมนาขาวอากลาก
อืม
น้ำกลางทงกลางทาก็เลย
แล้วฟัน
ครับ
ได้กระตาลงมาหาบอก เอาบอกหอยมาไปจากต้มก็น่าจะหอยหน้า
อืม
ไปก็เอากระตาหอยสอก ไปหาเก็บบอกหอย
ครับ
เก็บเอาเทื่อหอยโขงหอยหน้าหอย หอยขม
ครับ มันจะเป็นตัวใดเนาะ
กำใส่กำใส่กำใส่กระตาจุดที่เต็มกระตาละ
ครับ อืม
เพิ่นตามฝันเห็นบักหอยนี่ เรียกทำนายฝันบักหอยนี่ก็คือยัง50
อืม50
50ดีครับ
เลขเสียงโซ่
อืม
ฝันว่าได้หอยเนี่ย
ครับ
เสี่ยงวนตีเป็น50นั่นบ่ครับ
ทำนาย
หอย
เปิดทำนายเบิ่งก็50เลย
50ครับ
บ่ต้องกลับ
อืม
ว่าเพิ่นอยู่ตามตำราฝัน
ครับ
นั่นล่ะ วันนี้เก็บไปเก็บมาเนี่ย ปลา ไหลเรื่องล่ามาปลามันนอกน้ำมันไหล
อืม ครับ
น้ำเต็มหมดอีดีเด้เต็มทง
อืม
น้ำมันนอกน้ำมาปลาแต่ว่าปลาตัว ตัวลอยมาน้ำซุ่มลอยมาน้ำขาวหลากมานี่
อืม
บ่มีปลาคอบ่มีปลาดุกบ่มีปลาเข็ง
อืม ครับ
เป็นปลากด
เป็นปรากฏ
อืม
ปลากดใหญ่ ลอยแบบว่าจะงาบจะเงยมาสิตายแล้วบ่ตายแล้วหน้าปลาก็ได้
อืม ครับ
นั่นล่ะ
โอ้เสียงมัน
บัดนี้ก็เลยประกำเอาปลาขึ้นมา
ครับ
กำขึ้นมาแล้วก็เลยมาปีนท้อง กำขึ้นมาก็เลยมาหงายท้องขึ้นเบิ่ง แล้วก็ได้เห็นเลขอยู่เปิ้นท้องนั่นปรากฏ ท้อแขนล่ะปรากฏก็ได้
อืม อืม
แล้วก็เลขอยู่ใน เปิ้นท้องมันคือยังเลข 15
15
อืม
แต่ว่าบ่เป็นเลขแดงเนี่ยเป็นเลขอันตัวเขียวคือยังอันตัว ปากกาเขาธรรมดาแต่ว่าคือยัง
ครับ
คือยังเลขฝังไว้คือยังคือคนสักลายนั่นล่ะ
อืม
เป็นเขียวแต่ชัดเจนหลาย
เห็น 15บ่ครับ
อืม
15ตัวเดียวคู่เดียวโคโลจะไป
อืม
15
15นี่ล่ะก็เลข ปลาตัวนั้นก็เลยกำเอาใส่กระตา มาครับตาหอยล่ะ
อืม
ได้แล้วก็ได้ ก็ เรียกว่าหาเอากำเอาหอย เติมอีก
อืม
อืม
แต่ว่าน้ำมากท่วมทุ่งท่วมหน้าน้ำเตรียมทุ่งเตรียมหน้าเลย
อืม
น้ำ
อันนี้คือความฝัน
ครับ
นี่คือความฝันแต่ว่า
เอ้า
จักสิแม่นหรือบ่แม่น
อิหยังคือเป็นจั่งซี้ บ่ว่าคือบ่เบิ่งให้เพิ่นนี่
เดี๋ยวมันก็ ลองเบิ่ง
ครับผม
หามันแม่นอีหลี
อืม ครับ
อืม
คันมีบุญมีหยังนำกันก็สิได้ พอได้
ร่วมสร้างนำกันเนาะ
ใช้ได้สอยร่วมสร้าง
ครับ
น้ำปูนี่ก็มื้อวานนี่ก็มาเลี้ยงปูกับเสี่ยจวนบ่ล่ะ
อืม
ครับ
มาจัดอาหารเลี้ยง
ครับผม
คารวะปูถวายปู
ครับผม
ครับ
ก็คือมันปูไปนิมิตเข้าฝันให้ก็บ่จัก อันนี้ก็ได้
อืม ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเลขอยู่ในตัวปลาบ่แม่นว่าคนบอกบ่แม่นว่าคนเขียนให้
อืม
โอ
อืม้
เลขอยู่ในท้องปลาหงายท้องปลาขึ้นมาแล้วก็
ครับ
ปลาอยู่มาน้ำนะน้ำพัดมา
อืม
ก็เลยกำมาปลา แล้วก็
อืม
กำขึ้นมาก็เลยมาหงายเบิ่งท้องมันก็เลยเห็นเลข
เห็น15เนาะครับเนาะ
อืม
15อยู่หน้าท้อง
15
โอ
ปลา
อืม้ครับผม
เขียนเป็นตัวเลย15จังนี้นี่ล่ะ
อาจสิปู่เฮาไปนิมิตนิมิตให้เห็นก็ได้
อืม
คือปู่จะไปนิมิตให้
อืม
ครับเพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดเพิ่น
อืม
เพราะว่านี่ก็เป็นผู้ติดตามเป็นผู้
ครับครับ
ทั้ง
ขับ
ผู้ติดตามตลอด
ขับรถ
รถพาเพิ่นไปเพิ่นมา
ครับครับ
ครับผม
อะไรไปบัดนี้ไว้ออกนอกจากวัดต่างจังหวัดก็แม่นผู้นี้เป็น
ครับ
อืม
ผู้ขับรถพาผู้ไปผู้มาไ
ครับผม
ครับ
ปค้ำบุญวัดนั้นวัดนี้ก็แม่นผู้นี้
อืม
ครับผม
นั่นล่ะ
คันสิไปเฮ็ดบุญได้ก็ต้องผู้นี้พาไปเขาสิไปได้
ครับผม
ครับ
ครับอืม
นั่นล่ะ
รถปู่เขาสิออกได้
ครับ
<laughs>
ครับ
นี่คนขับรถผู้อื่นก็บ่ได้ไป
เพิ่นบ่ไปบ่ได้
อืมครับ
นั่นล่ะ
ปู่แพงหลาย ครับ
<laughs>
นั่นล่ะผู้บ่เสียใจผู้ใด
บ่เสียใจผู้ใด
ก็เลยให้ผู้นี้ไว้วางใจผู้นี้
กินเหล้ากินยาก็ขึ้นรถเราบ่ได้
นี่ก็เป็นคนบ่กินเหล้ากินยาอยู่แล้วบัดนี้
ครับครับ
อืม
ปู่คนถือ
ครับผม
นั่นล่ะ ก็คือปู่สิไปนิมิตให้ก็บ่จักอันนี้ก็ได้ก็ลองเบิ่งเด้อ
บ่แน่แล้วครับบ่แน่แล้ว
ครับ
FC ก็ได้
แต่ว่าส่วนมากนี่คันเสี่ยงวนฝันจังซี่มันโว้ยบ่เหลือแล้วครับ
อืม
เออ
เต็มเต็ม
เตรียม
บอกถึงมาหลายงวดแล้ว
เออ
อ่า เห็นเสียจวนมันแจกได้เสี่ยงวนก็อยากแจกคือกันนี่
ก็
เอ
งวดนี้บัดเด้
เออห้วย
อครับได้
อ
คันเขาก็แจกได้คือกันครับกับเสียจ
จ้าครับ
ครับผม
วนก็ได้ รถเขารางวัลที่หนึ่งเนี่ย เขาได้คือกันนี่ละเรียกกัน
ครับ
ตามคำฝันเนาะ
ครับ
ครับ
ฝันได้เป็นตัวอีหลี บ่มีคนบอกบ่มีคนกล่าวหยังเรียกอยู่ท้องป่า
เรียกที่ท้องปลา
อืม
ปรากฏ
ครับ
บ่เป็นปลาดุกปลาคอ
อืม
เป็นปลากดปลากดใหญ่ตัวเลี้ยงอุ้ยพวกเราจะไป
อืม
ครับ
อืม
ป่า นั่นล่ะ ก็
ครับ
ว่านี่เพิ่นก็มา เลี้ยงปูเลี้ยงหยังอยู่นี่บ่เออปูอิ่มน้ำสำราญแล้วก็คือปูสินิมิตให้ก็บ่จัก
อืม
ก็ได้ยินว่าไอ้รถคันหนึ่งถอยต่ำมันนั่นไหม
แม่นรถแล้วก็รถซุมาอั่น
เลขรถหยังเนาะมันนี่
พ่อยเรียกรถคันนั้นเขาถอยเมื่อวานนี้
มันเข้ากับเลขเสี่ยงวนเพิ่นนี่แหล้ว
15นี่ป่ะ
เออ
อืม
นี่มันนี่มันเข้ากับมัน450หยังอ่ะ4504นี่
แม่น นั่นล่ะ เออ
โอ้
เอ
เออ 454
4504
มันเข้ากับเลข
นั่นล่ะ
โอ
เสี่ยงวนเราเด้เนี่ย
นั่น้ล่ะเรียกเขาเจ้าถอยเขาเจ้ามา
ครับ ครับเข้ากันกับเลขเสียเราเลยครับนี่
อืม
เออ
อืม
มางานปู่ว่านเนี่ย
ครับ
อืม ครับผม
นั่นล่ะ
บัดนี้เลขที่แกคว้างเก่งเอาเนี่ยเสียที่เขาทุกงวดทุกงวดครับ
เลขที่เจ้าของเก่งเอาคำนวณเอาเนาะ
คำที่คำนวณเอานะมันที่เขาทุกงวดนะครับ
เรียกคำนวณเอา มันก็คนละอย่างครับกับตัวนี้เนาะ
ครับคนละอย่างครับคือเลขคำนวณ
อันนี้มันเป็น เออเป็นเลขความฝันอันนี้
อันนี้เลขความฝันครับ
เลขคำนวณก็มี
ครับผม
ครับ
8 2 8 3
อืม
82 83เนาะครับเนาะ
เออแล้วก็
เลขคำนวณ8283
58แล้วก็
82
78
58 78
83
เออ
58
นี่แหละเลขคำนวณแต่ว่า ตัวกันคือ 81
78
78
78ที่เนาะ
ครับผม ตัวกันนี่81
ตัวกัน81
กัน81 เนาะครับเนาะ
อืม
เออตัวกันไว้แต่ว่าตัวกันก็บ่ให้ทิม
อืม
ครับ
อืม
ก็กันไว้เนี่ยคันบ่ซื้อหลายก็ซื้อหน่อยนะ
ครับผม
คันบ่ซื้อ10ใบก็ซื้อใบเดียวก็ได้ <laughs> กันไว้เพียว่าโอ้
<laughs> กันไว้
เลขคำนวณเจ้าของนี่ ในใจเจ้าของนี่มักตัวใดหลายครับนี่มักตัวใดหลาย
มัก 83 38นี่ล่ะ
83
อืม
เออเออมัก 83
38เนาะครับเนาะ ครับมัก83
นี่ล่ะ ตัวเจ้าของ คิดว่าสิ เล่นหนักได้
ครับที่เด่นนักได้อันนี้ก็คือ
อืมครับ
เป็นร่องลงมาครับ 82 58ครับ
เออเป็นรองมาแต่ว่า ก็บ่มั่นใจว่าสิมาล่างมาบน
ครับแต่ผลใจว่ามาล่างมาบน
อืม
เออมาได้หมดทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อืม
นี่คำนวณก็ได้
ครับผม
สิว่าล่างก็บ่แม่นสิว่าบนก็บ่ใช่
ครับ
ก็มาได้หมดทั้งล่างทั้งบน คืองวดมัน50ก็ มาบนเด้แต่ว่า79มันมาล่างนะ
อืม อืม
นั่นล่ะ ให้ว่าระบุให้บ่ได้ว่าสิบนสิล่าง
แคปหน้าจอไปได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอาเมื่อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเสียไปวัดบ้านเมิดครับไปเบิ่งพระสังกัจจายเห็นตัวใดบ่เสียงวดนี้
แม่นอยู่มื้อนี้ไป
ครับ
เอาของไปถวายหลวงปู่บ้านเมือด
ครับ
แล้วก็ไปเบิ่ง
แต่เก่าเราก็
ปู่พญานาคอัน
งวดที่ก่อนเราเห็นนะเห็นผู้เดียวนะ79อยู่หลังพระสังกัจจาย
งวด ก็เห็นเจ็ดเก้ามื้อนี้ไปเห็นอยู่
ครับ
ทางหลังพระกระจายคือเก่าล่ะ
ครับพระกระจายเนาะพระสังกัจจายครับ
สังกะใจครับผม
พระกระจายเห็น50แหม
เห็น50อีกแล้วเข้ากันอีกแล้วครับเห็น 50อีกแล้วครับเสียชวนมาเห็น50อีกแล้วครับเด้อเสียงวันเห็น
เห็น 50 นั่นล่ะ เห็
ครับผม
50 ครับเห็น 50
น 50อยู่หลัง พระกระจาย
ครับ
ครับ
นั่นล่ะ มองเพิ่นนั่นเฮ็ดอัน องค์ปู่พญานาคอ้อมสิมอ้อมโบสถ์
ครับผม
นั่นล่ะ
เพราะว่า
ถ้าลองเบิ่ง
งวดก่อนกับผู้นี้เราเห็นครับ79อยู่ด้านหลังครับ
ครับ เราจะรวยไปด้วยกัน
ลองเบิ่งหามีโชคมีหมาน
ครับผม
เสียนี่คือเสียเพิ่นแบ่งปันครับเสียเพิ่นแบ่งปัน
ครับ
ครับ ถ้าที่ก็ได้พ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันเป็นสายบุญนะครับเพิ่นเป็นสายบุญเพิ่นก็เป็นพี่ชายแม่ครู่
ครับผม
ครับเป็นคนใกล้ชิดของปู่
ก็ตัวนี้ละตัวเลขคำนวณก็อยู่ในลอตเตอรี่นี่ล่ะเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ก็
78
นี่ว่า1ใน4ก็ อยู่นี่ล่ะเพราะมันมีเป็นเลข4ชุดมันบ่
ครับ ครับ
1ใน 4ก็อยู่หั่นก็มีว่าเขียนไว้นั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
78 นั่นล่ะ
ครับผม
78นี่ครับ
เลข4 ชุด
นั่นล่ะ
โอ
ลอตเตอรี่วันนี้
ค้รับผม
ชุด 4ใบชุด2ใบ
ครับ
ครับ
ลองเบิ่งเด้อ
ครับ
ครับครับครับ
ถ้ามีโชคมีหมานนำกันถ้าได้
ครับ
ทำบุญนำกันร่วมกันมา
ครับ
เกี่ยวกับเด็กฝันนั่นโยน
ครับ
ได้ปลาเมื่อคืนนี่เด้อ
ครับ
ฝันว่าได้ปลานี่เด้อนี่
โอ้
ฝันที่ว่า
เพิ่นไปเอาดึงมาไว้แล้วนี่เชื่อ
ฝันที่ว่า บ่ซื้อนะ
บ่ซื้อมีแต่บอกหมู่บ่ซื้อ
เนี่ยนั่นล่ะแม่นเนี่ยหมด
ครับ เออ
1 หานะครับ
นั่นล่ะ
ครับ
งวดวันที่16
นี่
นี่ล่ะ
กันยา
แหละครับเบิ่งได้แล้วครับเลขเสียงวนครับนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้
เรียก เรียกอยู่ใน ท้องปลา
ครับ
ครับเพิ่นฝันเห็นเลขอยู่ท้องปลา
ก็บ่ทันซื้อหลายดอกประมาณ50ใบ
อาจสิแม่นปู่เฮาไปนิรมิตให้เห็น
15
ครับ
ครับผม
ครับ
นั่นล่ะ
โอ้เลขสวยงาม
15 ครับ15 ครับ
ปัจจิว่าเรื่องว่าเขาซื้อบ่ซื้อบ่แม่นเด้
ครับ ครับ นี่
ฝันจริงซื้อจริงเด้เนี่ย
ฝันจริงเสื้อจริงครับเสียงวนครับบ่แม่นเว้าซื่อ
ครับผม
แล้วก็ถือจริงๆ
ๆครับถูกจริงๆเราจะรวยไปด้วยกัน
ครับครับ
ครับครับ
ครับแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับขอบคุณ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สำหรับ ขอบคุณหลายๆครับ
แนวทางครับผม
สุขๆกันมา
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของเสี่ยงวนนะครับผมมื้อนี้เสี่ยเอกก็ได้พามาถามเพิ่นแล้วเนาะ
ครับคือเรียก ฝันว่าเรา ไปได้ปลา
เดี๋ยว จะได้ถามเจวันเนาะเพิ่นซื้อตัวใด
อาจจะมันปูมานี่ละเม็ดให้เราเห็นครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกก็สวัสดีคร
แต่เลขั
บ
เราเก่งเลขเก่งเราเลขคำนวณเรา